มาแล้วครับตัวแรกโหนี่ครับ ตะขอเทพทำงานนะครับ เอาแล้ว ไม่มีที่ตักด้วย โอ้โหใหญ่ด้วย
ครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาตก ปลาช่อนหมายข้างทางนะครับโดยเอาเหยื่อเขียดสดมาตกนะครับเมื่อวันก่อนมาตกนะครับแล้ว เห็นคลองนี้มันสวายมันขึ้นเยอะนะครับวันนี้ช่างโจก็เลยเอาเบ็ด ตกหน้าดินนะครับมาลองตกปลาสวายตอนเนี้ยตอนสายๆนะครับเนี่ยกำลังตกอยู่ข้างหลังนะครับปลาสวายเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานปลาช่อนแล้วก็ ปลาสวายให้รับชมมากน้อยขนาดไหนเมื่อเช้าเราได้ปลาช่อนมาเป็นบางส่วนนะครับแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้เดี๋ยวดูกันเลยนะครับว่า คลิปวันนี้จะเป็นยังไงไปเลย
กัดแล้วไง เอาเลย มายัง เอา โอ้โหมาแล้วเฮ้ยงัดออกมา เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป ฮะ มาแล้วครับตัวแรกโหนี่ครับ ตะขอเทพทำงานนะครับ นี่โอ้โห ไซโลนะครับนี่ โทรศัพท์ผมกันแหละ เอาแล้วประเดิม อันแรกก็ไซเบิ่ม กัดครับกัด กัดอยู่ เน้นใหญ่ตัวน่าจะไม่ใหญ่นะครับ ผมจะวัดครับ ไม่น่าอยู่อยู่ครับ โอ้โห ไซส์ดูครับ ไซส์ปลาเค็มมาไงเนี่ย แอ่งน้ำเล็กๆข้างหน้านี่นะครับ เผื่อมีตัวนะครับ อย่าประมาทนะครับแอ่งเล็กๆแบบนี้ ไม่มีแล้วก็ตีไปด้านหน้าเลยนะครับ ตีลงน้ำมาเนียนๆนะ กัดครับกัด มับลงไปเลย ไม่รู้ว่าอยู่ไหมอยู่ครับ ดึงใหญ่แล้วขยี้ผมจะวัดนะครับ มาอีกครับ แต่ตัว ไซส์นี่ครับ ไซส์ปลาเค็มอีกแล้วครับเนี่ยไซส์ปลาเค็ม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ กัดเลยครับ อยู่เลยครับ วิ่งไป ผมจะวัดแล้วครับ จุ๊บ โอ้ นี่ครับมาแล้ว ไซส์กลางๆนะครับประมาณ4 ขีดครับนี้ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ กัดครับ ถอยป่ะ กัดครับตัวเล็ก ผมจะวัดเลยนะครับ วิ่งใหญ่แล้ว ตัวเล็กอีกแล้ว ตัวไซส์รับแขก ช้อน
ว่าหน้าดินหรืออะไร
ก็มันอยู่ริมมันน่ะไอ้ตรงเวิร์กนั่นน่ะ
ดินเบิ้งนั่นเหรอ
นี่ไซส์รับแขก
เสียงตกใจนึกว่าตัวเป็น
เอาแล้ว ไม่มีที่ตักด้วย โอ้โหใหญ่ด้วย ไม่มีที่ตักด้วย ระวังรุดนะ มาทางนี้ดิ พี่ไปขึ้นทางนั้นนึก จับปลามาดีกว่า คลิปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ต้องเอาจนได้
นี่นะครับ มาแล้ว ไซโล
เร็วกว่า
มาตกปลาช่อนได้ปลาสวาย สุดยอดมากครับ
ช่วงพักเหนื่อย
<laughs> นี่ครับ ถือให้
นี่นะครับ มาตกปลาช่อนได้ปลาสวายเฉยนะครับ ปลามันขึ้นเยอะมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเก็บปลากันก่อนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวดูผลงานปลาวันนี้นะครับ ปลาช่อนเราได้มา5ตัวนะครับ ไซส์โลกว่าตัวหนึ่ง เดี๋ยวขวดออกก่อน นี่ครับ ไซส์ครึ่งโลอีก2ตัวครับแล้วไซส์เล็กๆนี่ครับปลาช่อน5ตัว นี่ครับมีสวายอีก3ตัวนี่ครับ ตกเล่นๆนะครับเนี่ยได้ปลาสวาย3ตัวนมปังเกี้ยวนะครับ ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับคลิปตกปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ